ครับมื้อนี้สิ พาตำ บักแตงโมครับ มื้อสำหรับบักแตงโมนี่ใส่อั่น ใส่ผลบ่ทันสุกเด้อครับมันสิแซ่บถ้าสุกแล้วมันก็ มันมันสิเหลวโพดครับมันสิขูดบ่เป็นตอน ขั้นตอนแรกเขาก็เออลืมบอกตัวละครับลิ้วไผ่ครับลิ้วไผ่อ่อนเอามา เวลาขูดนี่มัน มันสิเป็น เส้นดีครับมันสิเป็นเส้น ตำมากอะ เป็นตาอร่อยขูดไปเรื่อยๆครับ ขูดไปเรื่อยๆ ครับ ขูดเอาฮอด ติดเปลือกมันผลครับ ซุ่มขาวๆ ครับบาน หลังจากนั้นก็นี่เด้อครับส่วนสำคัญนี่ครับ ยอดบักขามนี่ครับ ส่วนสำคัญเลยกับ บักพริกครับ บักพริกกะจัก มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด มัก บ่เผ็ดก็ใส่หน่อยๆครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป จักเบิดเนาะครับ ครับหลังจากตำมัน บักพริกกับมัน ยอดบักขามนะครับตำให้แหลกแล้วก็ ที่นี่ครับบักแตงโมที่เฮา ที่เฮานั่นแล้วครับนี่ เฮาก็เทลงเลยครับ โอ้น้ำหลายครับ กินจังซี่แหละครับ กินตำ กินธรรมดามันมันบ่แปลกมันกิน ดู อาจสิเบื่อบัดนี้มากินแบบใหม่นี่ครับ น้ำปลาร้าครับ บางคนเขาเขาเจ้าใส่เป็นโตเด้อปลาร้านี่ใส่เป็นตอนนะครับใส่เป็นตอน บางคนเขาเจ้าก็ใส่เป็นตอนครับ หรือผู้ใดอันนี้น้ำปลาครับอันผู้ใดมีสูตร มีเครื่องปรุง เพิ่มเติมจากนี้ก็คอมเมนต์ไว้ในเด้อครับ แลกเปลี่ยน ความรู้กันแหน่ อันนี้ก็ใส่ <coughs> ผงนัวครับผงนัวใส่เนี่ยมันนั่น ให้มันนัว ใส่หน่อยก็นัวหน่อยใส่หลายก็นัวหลายคือว่านะครับ แต่ว่าถ้าใส่หลายก็ กินน้ำดูเด้ครับ มันหวานหลายแต่ว่าน้ำตาล เครื่องปรุงก็มีเท่านี้แหละครับ <coughs> หลักๆปลาร้า น้ำปลาผงชูรส แล้วก็ เพิ่นเอิ้นหยวกเนาะครับเนาะหยวกจักหน่อยอย่าหยวกหลายถ้าหยวกหลายมันสิมุนมันสิบ่ เป็นเส้นเป็นนั่นมันสิบ่แซ่บ โอ้น้ำหลายแท้เด้ครับนี่ หยวกไปหยวกมานี่ น้ำบักแตงโมมันออก เป็นตาแซ่บอยู่ซิมเบิ่งก่อนครับบัดนี้ซิม โอ้ย ก็ว่ามันบ่ต้องได้เพิ่มมีหยังดอก ตำข้าวก็แซ่บรสแหม อื้อเอามันส่งจืด ตำข้าวก็แซ่บรส คือว่านั่นเนาะครับ ของดี ของดีอีสานคือกันนี่ครับนี่ ผู้ใดเคยกินแหน่ ตำบักแตงโมนะผู้ใดเคยกินแหน่ เดี๋ยวจะตักให้เบิ่งบัดนี้เอาเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้เรียบร้อยแล้ว ต้อง สูตรแซ่บๆกินแซ่บๆต้องตักใส่นี่ครับนี่ตักใส่นี่นี่นี่ตักใส่นี่เลย ใส่ใส่จั่งซี้ กินหลายคนก็ อันนี้มันมีสองเปียงเนาะครับ สองเปียง เอาซีมเบิ่งครับซีมเบิ่งบาดนี่ นี่เรียบร้อยแล้วครับตักใส่นี่ละ มาเด้อกินตำบักแตงโม อืม โอ้เขาท่าเขาท่า เขาท่าป่านนี้ ย่านไม่กินฮอดเทวดาพุ่นแล้วครับ ขอเวลาแสบกันเด้อครับเด้อ